สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ใน Roblox เนาะซึ่งวันนี้นะคะพี่อยู่ใน map เป็น map ใหม่เนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นชื่อให้นะคะ พี่จำชื่อไม่ได้อีกแล้วเนาะเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยมาอยู่ในแนวแนวแบบ roleplay นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนี่ก็คือบ้านพี่นะเป็นบ้านแบบหวานๆนะคะ ทุกคนไปทัวร์ในบ้านดีกว่า ในบ้านก็สีชมพูนะคะ ตรงนี้มีที่นั่งพักผ่อนมีทีวีมีเตาผิงนะทุกคน ตรงนี้เป็นห้องเล่นเปียโนนะคะ มีที่เล่นเกม เอ็กซ์ โอ มีไมค์ร้องเพลงนะคะ ด้านหลังนี้ก็มีที่วางรองเท้า แล้วก็มีตู้นะคะ ฝั่งนี้ก็มีห้องครัวที่นั่งเครื่องปั่นน้ำผลไม้แล้วก็โซนครัวค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน ไม้กวาดเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็เครื่องซักผ้าค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เป็นห้องยิมนาสติกห้องออกกำลังกายนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นประตูออกมาข้างๆบ้านนะคะ ตรงนี้มีพลั่วด้วยเอาไว้ขุดนะคะ มีคนมาอยู่แถวบ้านพี่นะทุกคนพี่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาออกไปดูดีกว่า เขาคือใครกันนะ นะคะด้านบ้าน แต่ตรงนี้ข้างบ้านพี่มีที่ทางขึ้นไปด้านบนด้วยนะ ถามว่าชั้นบนมีอะไร มีห้องนอนไงล่ะ ห้องนอนหวานๆสีชมพูกับระเบียง ขึ้นไปด้านบนนี้อีก ด้านบนนี้ก็มีห้องนั่งระบายสี ห้องที่นั่งเล่นได้ หวานมากทุกคนพี่ชอบ มันมีสองห้องถูกป่ะทุกคน เอ๊ะสามห้อง อุ๊ย ตรงนี้เป็นเตียงสองชั้น สวยนี้ ห้องอีกห้องนึง ห้องสุดท้าย อุ้ยเป็นห้องนอนอีกอันนึงทีวีใหญ่มาก เหมาะมากเลยอ่ะ บ้านหลังเนี้ย เหมาะกับการอยู่แบบเป็นครอบครัวใหญ่ๆ แต่ไม่ใหญ่ก็อยู่ได้นะ พี่จะบอกว่าเนี่ยดูดิ สระว่ายน้ำส่วนตัวกับที่นั่งเล่นอย่างหรูหรา สบายมากค่ะ นอนอาบแดดก็สบายนะคะ น้ำก็เย็นเย็น เดี๋ยวพี่จะพาไปดูทัวร์รอบเมืองละกัน คือพื้นที่เมืองคือสวยมากทุกคน ตรงนี้เป็นแบบ อะไรนะพี่เรียกไม่ถูก เดี๋ยวพาไปทีละที่เลยละกัน ไป นี่ อ่ะ ยานพาหนะขับยากจัง ขี่ม้าตัวเดียวไปแล้วกัน ตรงนี้เป็นโซนบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน พี่แวะซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า อ๋อ ลืมไป ต้องเข้าแบบนี้ อุ้ย ของมีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย อืม ใส่แอปเปิ้ล สีเขียวสองลูก ซื้อแอปเปิ้ลเขียวสองลูก แอปเปิ้ลแดงหนึ่ง เอ้ย แอปเปิ้ลแดงสองเลย ไปทำพายแอปเปิ้ล ช็อกโกแลต เผื่อไว้ กล้วยลูกเดียว เนื้อ สักแค่สองพอ อุ้ยมีเค้กด้วย ซื้อดีกว่า เอานมมาเยอะๆ เพราะต้องใช้นม เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า ยกเลิกรายการของทั้งหมดก่อน ยกเลิกรายการอาหารทั้งหมดแล้วมาซื้อตั้งแต่แรกใหม่ แอปเปิลลูกหนึ่ง เนื้อหนึ่งน่อง นมสามกล่อง สี่กล่อง ห้ากล่อง ประมาณนี้แล้วกัน โอ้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  โอ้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 ย ถึงกับต้องรีเซ็ตอะทุกคนคิดดิ เดี๋ยวมาเกิดที่ไหนเนี่ย ไม่เป็นไร แวะไปดูสถานีตำรวจก่อนแล้วกันทุกคน อุ้ยมีห้องพักตำรวจ อุ้ยห้องขัง ห้องสอบปากคำ ว้าว ห้องเก็บอาวุธ ห้องประชุม อุ้ยทุกคนแบบนี้เขาทำได้ดีกว่าบุคฮาเว่นอีกนะเนี่ย เอาตรงปะ ไป เราขี่ม้าไปตรงนี้ ใกล้ๆนั่นแหละ Clothing Store ร้านขายชุด ชุดน่ารัก ร้านอันนี้ก็น่ารักนะ แต่ว่า มันแบบ มันบอกไม่ถูกว่ะทุกคน คือมันไม่มีดูมีอะไรมากอะ มาร้านไอติมทั้งทีก็ต้องซื้อไอติมไปกิน อืม เอานี้ อืม ก็อร่อยนะ ออกจากร้าน พอแล้ว อุ้ยตรงนี้มีร้านอันนี้ด้วย โอ้ยตรงนี้มีสถานีรถดับเพลิง โรงพยาบาลเหรอ ขอเป็นคุณหมอค่ะ เป็นพยาบาลก็ได้ค่ะ อุ้ยตรงนี้เตียงผู้ป่วย นี่ลิฟต์ ทางออกฉุกเฉิน อ่า เขาเรียกตรงวอร์ด ตรงนี้เป็นวอร์ดปะ ใช่ ตรงนี้เป็นวอร์ด วอร์ดคือห้องผู้ป่วยนะคะ แบบเป็นห้องผู้ป่วยเรียงกัน อันนี้ห้องเดี่ยวเมื่อกี้ห้องคู่ โอ้ย อันนี้เด็กทารก อืม อยากจะรู้เสียจริงๆว่าลิฟต์มันจะพาไปไหน ขึ้นมาชั้นสองแล้วทุกคน ฝั่งนี้ก็มีบันไดหนีไปอีกแล้ว ฝั่งนี้ ห้องผ่าตัด ว้าว ห้องศัลยกรรม วิห้องตรวจสุขภาพ ไม่ใช่เล่นๆ ไม่ใช่เล่นๆ แล้วตรงนี้ล่ะ ว้าว มี quest ด้วย ว้าว แบบ ถามว่ามันว้าวยังไงเหรอ ว้าวมากๆเลยแหละ ชอบโรงพยาบาลอยู่แล้วไง แล้วเขาทำ detail ดีอ่ะ ไอคนนี้ก็ชอบชอบ งั้น อ่า เราลองอุ้มเด็กไปเรียนสักคนไหม เราเลี้ยงเด็กสักคนไหม โอเอ โอเอ ไม่ ไม่เอาดีกว่า ไม่ใช่สไตล์นะสักเท่าไหร่ ตรงข้ามตรงนี้ก็เป็นมอลล์ เป็นห้าง อยากไปเที่ยวห้างนานแล้ว ห้างมีป๊อปคอร์น อืม อร่อย คืออะไรอ่ะ อ๋อ เต้น อุ๊ย มีร้านอาหาร ซื้ออะไรกลับดี พิซซ่าสักกล่องค่ะ โอ๊ะ พิซซ่าหนึ่งกล่อง น้ำสักแก้ว อืม ประมาณนี้ก่อนละกัน อุ้ยมาขึ้นลงได้จริงปะ ได้แต่ช้า วิ่งเถอะ อุ้ย เบอร์เกอร์ ซุปเปอร์เบอร์เกอร์ มีทีวี สถานีโทรทัศน์คล้ายๆกันเลยแฮะ มีโรงหนัง แล้วดูไงอ่ะ ว้าว ในนี้มีโรงหนังเลยทุกคน โรงหนังยังใหญ่ อ๋อ ตรงนี้สำหรับคน คนทำใช่ไหม ตรงทางลงตรงนี้เป็นคนดู จริงด้วยทุกคน อย่างเท่อะ ชอบชอบ ชอบ ทำดี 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 ชอบชอบชอบ มีเซ็นเซอร์ด้วย มันขึ้นไปด้านบนห้างได้อีก ต้องมีอะไรแน่เลย เออ โห บนห้างคือกว้างมาก คิดถูกนะเนี่ยที่เดินขึ้นมาเล่นด้านบน ยังมีด้านบนอีกก็ต้องไปให้สุดปะ อุตส่าห์ใส่ถุงเท้ามาแบบนั้นนะ มันมี quest นะทุกๆคน เออเจ็บขา ตรงนี้คืออะไรเนี่ย บอลลูนเหรอ อ๋อเป็นของตกแต่งเฉยๆ อันนี้มีที่เล่นดนตรีด้วยทุกคน อันนี้รูปร่างหุ่นยนต์แฮะ อันนี้ถนน ฝั่งหนูเคยไปมาแล้ว อืม สนามเด็กเล่น เฮ้ย เอาม้ามาขี่เถอะ ตรงนี้สคูลเหรอ ห้องศิลปะวาดยังไงนะ เฮ้ย ดีกว่าแมปบุ๊คฮาเว่นจริงทุกคน มันโอเคมากเลยอะ เส้นมันต่อกันด้วย อันนี้ห้องครูอาจารย์ใหญ่ อันนี้หอเปียโน The Hall เป็นแบบเป็นฮอลที่เอาไว้แสดงอะไรพวกนั้น ขึ้นมาทางนี้ก็เป็นเปียโน ฝั่งนี้เป็นโรงอาหาร โอ๊ะ ตก เออนะ เออ เดินตกได้ไง ฝั่งนี้มีห้องเรียนประวัติศาสตร์ อยากดูอ่ะ ก็แค่นี้เลยเหรอ ห้องเรียนเคมีก็เหมือนกัน ตรงนี้เป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจสมุด ฝั่งนี้มีภูมิศาสตร์ คณิต อ๋อ ห้องแม่บ้าน อืม เก็ตแล้ว เข้าใจมากๆเลยค่ะ เก็ตแล้วว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้มีลานฟุตบอลด้วยด้วยข้างๆโรงเรียน อันนี้สวนสัตว์ค่ะ อันนี้รถบัส มีที่เล่นน้ำ สวนสัตว์อยากเข้าไปดูจังเลย รถรับส่ง ต้องขึ้นยังไงอะ ว้าว มันเป็นการ ว้าบ เรามาถึงแล้วเหรอ เฮ้ย เรามาถึงสวนสัตว์แล้ว โอ้โห เฮ้ย อุ้ยใหญ่อะ ขี่ม้าดีกว่า วิ่งไวกว่าเรา อุ้ยบ้านแพนด้า แพนด้าอุ้มได้ด้วย น่ารักจัง เรารีบไปดูที่ต่อไปดีกว่าทุกคน สวนสัตว์ นอกจากแพนด้าแล้วมีอะไรอีก กอริลลา เฮ้ยให้อาหารได้ด้วยเหรอ ว้าว ปลาให้ได้ ต้องยื่นให้มันกิน มันกินแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยทุกคนที่นี่ดีจริง ลองไปเล่นกันนะ ขี่ม้าดีกว่า รู้สึกดี ไวกว่า ฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ อุ้ยสิงโตให้เนื้อได้ กินให้หน่อย กินให้ดูหน่อยสิงโต อร่อย ขอบคุณเพื่อน อุ้ยเสือก็มีให้ป้อน หมีควายว่างั้นต่อไป แอบเห็น แค่หมีเราไม่ใช่หมีควายหรอ ลักษณะเหมือนมากเลย เสือ เสือดาวไง ยีราฟ ตัวเล็กกว่าที่เราคิด อุ้ยมีร้านไอศกรีม ม้าลายซีบรา ว้าวทุกคน แค่นี้ก็ว้าวแล้วว่าสร้างได้แบบเนี้ย กลับมาที่นี่ ต่อไป Ocean Aquarium มันเยอะมากเลยนะทุกคน พี่อาจจะแบ่งเป็น part ๆไปเนาะ Aquarium ว้าว เป็นอควาเรียมที่สวยจัง อุ้ยอควาเรียม อุ้ยแม่เจ้า อุ้ยสวยมากเวอร์ อุ้ยถ้ามีโอกาสอยากให้อยากจะไปแบบนี้บนโลกจริงๆนะ คือเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วแบบ แม่เจ้าสวยมาก โอ้แม่เจ้า โอ้พระเจ้าจอร์จมันสวยมาก แม่เจ้า แม่เจ้ามันสวยมากอาฮะชอบ อาชอบอ่ะ สวยจัดอาฮะชอบมากเลยอ่ะ อุ้ยปกติก็เป็นคนชอบไปเที่ยวอควาเรียมอยู่แล้วเจอแบบนี้ใจละลายเลยแหละถ้าเจอในชีวิตจริงอ่ะ อุ้ยชั้นบนก็แบบ มีกล้องส่องทางไกล อุ้ยมีอะไรอย่างนี้ชอบ อุ้ยขอบคุณค่ะ ได้ยินแบบนี้ถือว่าเป็นบุญตาสำหรับหนูแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่สร้างอะไรแบบนี้ขึ้นมาชอบมากเลย งั้นทุกคนหยุดไว้ที่การทัวร์อควาเรียมแล้วกันงั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ก็ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะบายบายไปแล้วนะ